คลิปนี้มีข่าวดีมาบอกค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้พิการนะคะ ที่ประสงค์จะขอสินเชื่อ เพื่อนำไปประกอบอาชีพนะคะ โดยทางพม.มีการเปิดตัวแอปพลิเคชันในการขอสินเชื่อสำหรับกลุ่มผู้พิการดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กู้ได้สูงสุดถึง หกหมื่น บาทค่ะ รายละเอียดของสินเชื่อนะคะคุณผู้ชมและขั้นตอนการขอสินเชื่อมีดังต่อไปนี้ค่ะ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดตัวแอปพลิเคชัน DiFarm บริการกู้เงินไร้ดอกเบี้ยผ่านมือถือ ช่วยเข้าถึงแหล่งเงินทุนรวดเร็ว ต้นทุนสู่ชีวิต หนุนสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมศักยภาพสำหรับผู้พิการกว่า สอง ล้านรายทั่วประเทศ ซึ่งมีส่วนร่วมนะคะในเศรษฐกิจไทยอย่างเท่าเทียมค่ะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดตัวแอปพลิเคชัน DiFarm นะคะเป็นระบบดิจิทัลใหม่ล่าสุด เพื่อให้ผู้พิการและผู้ดูแลผู้พิการค่ะ สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับผู้พิการนะคะได้สะดวกรวดเร็วและทั่วถึงค่ะ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางพร้อมเงื่อนไขพิเศษในการกู้เงินนะคะคุณผู้ชมโดยไม่มีดอกเบี้ยค่ะ รองรับผู้ใช้งานนะคะกว่า สองจุดสอง ล้านรายทั่วประเทศ หนุนสร้างเศรษฐกิจ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำ และการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอย่างทั่วถึงค่ะ โดยคุณวราวุธระบุว่าปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมประเทศไทยมีผู้พิการนะคะประมาณ สองจุดสองสี่ ล้านคนค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะอยู่ที่ สามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดในประเทศไทยค่ะ โดยในจำนวนผู้พิการนะคะคุณผู้ชมหรือผู้ดูแลผู้พิการที่ใช้บริการเงินกู้จากกองทุนประมาณ สามแสน รายค่ะ คิดเป็นวงเงินนะคะรวมกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้พิการมีความต้องการเงินทุนประกอบอาชีพอย่างต่อเนื่อง และมีศักยภาพนะคะที่จะสร้างรายได้ได้จริง หากได้รับการสนับสนุนอย่างเหมาะสมค่ะ แอปพลิเคชัน DiFarm นะคะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของพม.ที่นำเทคโนโลยีนะคะมาใช้ยกระดับในการใช้บริการ ช่วยให้คนพิการเข้าถึงสิทธิ์ของตนได้อย่างสะดวก เท่าเทียมและทันสมัยค่ะ ไม่ต้องพึ่งพาเงินกู้นอกระบบ ลดภาระการเดินทาง และการสร้างโอกาสในอาชีพให้มีรายได้อย่างยั่งยืนนะคะ คุณวราวุธกล่าวว่าสำหรับแอปพลิเคชัน DiFarm ค่ะคุณผู้ชม มีการพัฒนาภายใต้แนวคิดบริการภาครัฐที่เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา โดยสามารถใช้บริการยื่นคำขอเงินกู้ตรวจสอบผลอัตโนมัติ เช็คประวัติการชำระเงินได้นะคะ และสามารถชำระผ่าน คิว อาร์ Code ได้ด้วยโดยตรงเลยค่ะ รองรับการใช้งานระบบทั้ง ไอ โอ เอส และ Android นะคะ เงื่อนไขการขอกู้วงเงินค่ะ คุณผู้ชมจะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบค่ะ ได้แก่รูปแบบแบบรายบุคคลค่ะ วงเงินนะคะจะอยู่ที่ไม่เกินตั้งแต่ หกหมื่น บาทนะคะ ไปจนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ แบบที่สองค่ะคือการกู้แบบรายกลุ่มนะคะ วงเงินไม่เกินกลุ่มละ หนึ่ง ล้านบาท โดยมีระยะเวลาผ่อนชำระไม่เกิน ห้า ปี โดยไม่คิดดอกเบี้ยค่ะ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ง่ายขึ้นจะช่วยให้ผู้พิการสามารถประกอบอาชีพ หรือขยายกิจการได้อย่างมั่นคง เป็นการเพิ่มกำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจ ลดภาระของทางรัฐในระยะยาวนะคะคุณผู้ชม และช่วยส่งเสริมการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมด้วยค่ะ โดยคุณวราวุธได้มีการกล่าวทิ้งท้ายนะคะคุณผู้ชมการที่ผู้พิการมีอาชีพมีรายได้ ไม่เพียงช่วยให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่ยังเป็นการปลดล็อกศักยภาพของคนกลุ่มนี้ ให้มีส่วนร่วมในระบบเศรษฐกิจค่ะ และเป็นพลังสำคัญนะคะของประเทศได้อย่างแท้จริงค่ะ